สวัสดีค่ะ พบกับเป้ที่ช่อง Southern2car นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของเบรคมือที่อยู่ในรถยนต์กันค่ะ สังเกตไหมคะเบรคมือจะมีปุ่มอยู่ตรงหัวของเบรคมือใช่ไหมคะ เคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะระหว่างที่เราใช้งานเนี่ย เราควรจะดึงโดยวิธีการกดหรือไม่กดปุ่มดี และถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ย อายุการใช้งานจะสั้นลงหรือเปล่าใช่ไหมคะ ถ้าใครเคยสงสัยเหมือนกับเป้นะคะ วันนี้มาหาคำตอบให้แล้วค่ะ ไปติดตามเนื้อหาด้านในกันเลยค่ะ เรื่องของเบรคมือเนี่ยนะคะ การดึงเบรคมือทุกครั้งเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย หลายๆคนที่ขับรถเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าทุกครั้งที่เรามีการดึงเบรคมือเนี่ยมันจะมีเสียงเฟืองใช่ไหมคะ กระทบกับกระเดื่องล็อก ดังแกรกแกรกใช่ไหมคะ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเรากดปุ่มควบคู่ไปด้วยกับการดึงเบรคมือเนี่ย ถ้าใครเคยใช้จะรู้ดีเลยว่ามันจะไม่เกิดเสียงดังใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำจริงๆแล้วเราควรจะเลือกทำแบบไหนดี กดหรือไม่กดดีใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าไม่ต้องกดหรอก แต่บางคนก็บอกว่ากดสิ ถ้าไม่กดมันจะดัง แล้วมันอาจจะเกิดเสียง แล้วทำให้เกิดอายุการใช้งานมันจะสั้น หรือมันอาจจะเสียหายได้ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย ซึ่งหลายคนก็ยังไม่ทราบคำตอบ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้จะมาสรุปให้ฟังเลยว่า คุณจะกดหรือไม่กดก็ได้นะคะ ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะคะ และก็ไม่มีการเสื่อมสภาพแต่อย่างใดเลยค่ะ แม้ว่าจะผ่านการใช้งานมานานนับ10ปีก็ตามค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ ก็คลายล็อกความสงสัยของผู้ขับขี่หลายๆคนนะคะ ดังนั้นนะคะ การดึงเบรคมือนะคะ ไม่ว่าจะกดปุ่มหรือว่าไม่กดก็ตามนะคะ ไม่ส่งผลทำให้เกิดเบรคมือพังนะคะ แต่อย่างใดเลย สำคัญที่สุดนะคะ คือการหมั่นตรวจสอบว่าระยะการดึงเบรคมือเนี่ยนะคะ มันเพิ่มขึ้นจากปกติหรือไม่นะคะ หรือว่ากรณีที่พบว่าการดึงเบรคมือเนี่ย เมื่อดึงจนสุดแล้วใช่ไหมคะ แต่รถก็ยังไหลอยู่ แบบนี้เนี่ยควรจะนำเข้าอู่นะคะ หรือเข้าศูนย์บริการเพื่อปรับตั้งเบรคมือใหม่นะคะ โดยด่วนเลย ไม่งั้นนะคะ ขณะที่เราไปจอดรถอยู่ในที่ที่มีความชันหรือบนเนินเขาหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้รถไหลแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสียงดังที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยให้เจ้าของรถเนี่ยทราบระบบเบรกมือว่าเริ่มเสื่อมสภาพหรือไม่แล้วเนี่ยนะคะ ให้สังเกตจากจำนวนเสียงแกรกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เช่นจากเดิมดึงขึ้นมาประมาณ4แกรกนะคะ ก็เพียงพอที่จะป้องกันรถไหลแล้ว แต่ปัจจุบันอาจจะต้องดึงถึง 6-7 แกรกเลย หรือมากกว่านั้น นั่นหมายความว่านะคะ อาจจะต้องเข้ารับการปรับตั้งเบรกมือใหม่ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครนะคะที่ขับรถอยู่บ่อยๆแล้วรถของเราเนี่ยนะคะมีอาการแบบนี้ขณะดึงเบรกมือก็ลองเอารถเข้าศูนย์นะคะลองเช็คดูนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่เป้นำมาบอกกันนะคะเรื่องของเบรกมือให้หายสงสัยว่าเอ๊ะเราจะดึงเฉยๆหรือว่าเราควรจะดึงแล้วก็กดปุ่มไปด้วยนะคะซึ่งตัวเป้เองเนี่ยเป้จะดึงแล้วก็กดปุ่มไปด้วยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าพอดึงแล้วมันไม่กดปุ่มเนี่ยมันเหมือนมันจะดังมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรารำคาญแล้วมันจะเสียไหมก็เลยกดปุ่มมาตลอดตอนนี้ก็คลายล็อกเหมือนกันนะคะว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าดึงแบบกดหรือไม่กดก็ไม่เสียหายทั้งสิ้นนะคะสามารถทำได้ทั้งสิ้นเลยเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับเป้ได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ